สบายดีพี่น้อง ไปงานบ่อนสาวลุ่มเพิ่นเสียชีวิตเนาะ มื้อนี้เขาสิเอาลงป่า เพิ่นเสียมาแต่คืนมื้อวาน แหกมันถืกวันศุกร์แล้วบ่ได้เอาลง
วันศุกร์
เออ นั่นแหละ ถืกมื้อวันศุกร์แล้วบ่ได้เอาลง แล้วมื้อวันเสาร์มื้อนี้แหละ เขาเจ้าสิเอาลงเนาะ บ่าวแขกก็สิไป ไปเบิ่งนำกันอยู่งานพุ้นละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ่าวแขกก็มาฮอดงานเขาแล้วเด้อ มางานศพสาวลุ่มเนาะ ใกล้สิลงป่าแล้วแหละ คนก็บ่หลายปานใดเนาะ บ่าวแขกก็มาแล้วครับ ศพแล้ว สบายดีเจ้
โดยสบายดีเจ้าค่ะ
มาหาเจ้อำมาลาแหละ เจ้พอล่าเนาะ
โดยเจ้าค่ะ
ไอ้กล้องสบายดีไหมครับ พ่อผีก็ได้ยินเสียงเทศน์แล้ว
เออ เจ้สี
พ่อผีก็ได้ยินเสียงเทศน์แล้ว
เออ
พ่อผีก็ได้ยินเสียงเทศน์
หนักข้างในประเทศค่ะ มื้อนี้ก็มาส่งสการนะเจ้าค่ะ ก็มาพ้อกันเจ้าค่ะ แม่นบ่ เจ้าเธอน่ะไปเฮ็ดไปปล่อยปลาลาว ปล่อยปลา
บ่แม่น บ่แม่นปลา ข้อยก็บ่ได้มาหาลาวเลย
เออ
เออ
จะได้กระฝากเพิ่นเลยเด้อพี่น้องจ๋า ช่องบ่าวแขก
เออ
บ่าวแขกเนาะ บ่าวแขกอะอยู่บ้านนาหว้า ค่ะ สิว่าแล้วก็บ้าน
บ้านนาหนองผือ
เออ บ้านนาหนองผือเนาะ
เจ้อำมาลา เจ้พอล่า
บ้านพี่สะใภ้นาง บ้านพี่สะใภ้นาง บ้านที่นางไปฟังลำเมื่อคืนแหละเนาะ
โดย บ้านนั้นพี่นางเจ้อำมาลา
แม่น มื้อนี้ก็ได้มาส่งสการของญาติเพิ่นเจ้าค่ะ
เออ ญาติเจ
มาส่งเขาก่อนนะคะ มาส่งเขาก่อน แต่ว่าพวกนางอะแต่สิไปมื้อใดเจ้าค่ะ ยังบ่รู้นะคะ แต่ก็ยังบ่ทันอยากไปดอกเจ้าค่ะ
อยู่โดนๆ เจ้
บ่ได้คุ้ม สิบ่ได้คุ้ม
ใช้ชีวิต
พันปี
ก่อน
มีผัวบ่ได้ครบ 999 คน
สันน่ะมันเลยแล้ว โอ้ย ถ้าตัด โอ้ย เนี่ยพ่อก็สั่งเลย
มีแต่ผู้งามๆ สวยๆ เด้อพี่น้อง เจ้เพิ่นสามคน
บ่ได้ออกฮ้อนบ่คะ เสียงพระเทศน์นี่คะ
จักหน่อยเพิ่นก็สิเอาลงแล้ว เนี่ยพ่อเขายังเข้าไปสวดพี่น้อง เจ้เพิ่นก็ว่าเสร็จนี่เพิ่นสิเมือ เพิ่นบ่ได้
ตอนนี้ก็
ได้เวลาสิเอาลงแล้วพี่น้อง พระก็หลายองค์อยู่พี่น้อง ຝາກນຳອີກທີ
ทางบ้านเฮานะพี่น้อง ประเพณีทางบ้านเฮา ทางลาว มันคือว่าเอาไป
อยู่ปราสาทบ้านคึมนะพี่น้อง อันนี้ก็พวกในพวกโลงมา มายอมาให้มันสำเร็จเนาะ
เข้ามาทุกที่ซะเนาะ มาทุกที่
หน่วยบริการเพิ่น
เข้ามา เข้ามา หลายคนหลายคน อยู่ทุกที่
กำลังจะออกจากเฮือนเนาะ
ลงเกิบอยู่ไสเด้
ลงมาเนาะ
เนาะ หลายคนหลายคนเด้อ พี่น้องเฮา ซอยกันเนาะ ของหนักซอยกันได้
หน่วยบริการเพิ่นก็แม่นยิงก็มีเนาะ
มาพี่น้องเฮา หลายผู้หลายคน มากันเนาะ เวลานี้ก็กำลังเนาะ
ไปดีเด้อสาวลุ่ม ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นบัดนี้ บ่เจ็บบ่ปวดนะ ได้อยู่เฮือนสองมื้อแล้วเนาะ สาวลุ่มเพิ่นก็ บัดนี้ไปส่งอยู่ปราสาทบ้านคึม รถหน่วยบริการเพิ่นเนาะ ປ່າຊ້າກັບເຮືອນນີ້ກໍໄກເຕີບ ຊິໄດ້ຂີ່ລົດນຳຫຼັງເນາະ. ຂຶ້ນໄປແລ້ວ. ຕາມໄປພີປ່າຊ້າພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວແຂກກໍຊິທາງເມືອນາເລີຍ.
ໄປ ພໍແລ້ວ.
ຊິໄປແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປປ່າຊ້າ.
ໄປເດີ ໄປເດີ ໄປເດີ.
ເປີດເພງອີ່ຫຍັງບັດນີ້ ອຶບອຶບອຶບ ບາດນີ້
ຢ່າມາໄດ້ລາດປ່າໄປ
ບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ເກົ່າເປີດເພງ ເປີດເພງບໍ່ແມ່ນທໍລະນີກ່ອນແຊງສະບັດນີ້ ໄປແບບມ່ວນຊື່ນ. ເບິ່ງເຈ້ອຳມາລາຜ່ານກັນເດີ <laughs> ເຈ້ອຳມາລາໃສ່ແລ້ວບັດນີ້. ອ້າວ ເຊິ່ງແລ້ວບັດນີ້ ເຈ້ເຊິ່ງແລ້ວ. <laughs> ອ້າວ ຄືບໍ່ມີຄົນນຳໄປບາດນີ້? <laughs> ໄປເອົາລົດຢູ່ເຮືອນປ້າແກ້ວເນາະ. ບ່າວແຂກຈອດລົດແມ່ນຢູ່ເຮືອນປ້າແກ້ວ. ເຈ້ອຳມາລາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ເອົາຍ່າງຕິ ເຈ້ສີອວຍໜ້າມາ ເຈ້ສີອວຍໜ້າມາແດ່.
ອວຍມາກະສວຍແລ້ວເຈ້.
ສວຍເດີເຈ້. ເອົາພາດເລີຍ ພາດ ເອົາພາດ. ມີລົດໃຫຍ່ບໍ່? ມີລົດໃຫຍ່ມາ ນີ້ເມື່ອກີ້ຜູ້ດຽວບໍ່?
ໄປແລ້ວ ໄປກ່ອນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງນຳກັນທີ່ປາສາດ ໄປເອົາລົດ. ບ່າວແຂກກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ ຢູ່ບ່ອນຂາຍນ້ຳ ເຈຊີຍ່າງມາໄວໆ. ມືດແດດເລີຍ. ມາແບບບໍ່ໄດ້ໂສກບໍ່ໄດ້ເສົ້າ ມ່ວນຊື່ນມາເລີຍ. ຮອດແລ້ວປາສາດ. ມາແລ້ວມາສົ່ງເພິ່ນໃຫ້ຮອດໝ່ອງຮອດບ່ອນເນາະ. ໃຜກະຊິຄຸ້ນຢູ່ປາສາດນີ້ ມາດູ ມາວ່າຫັ້ນກະມາຂຸດຂຸມບ່າວແສນ ບັດນີ້ກະມາສົ່ງສະການສາວຫຼຸມບັດນີ້. ວ່າເອົາດອກໄມ້ໄປວາງໄວ້ເນາະ.
ອ້າວ ມາສົ່ງຮອດໝ່ອງຮອດບ່ອນເດີສາວລຸ່ມ ໄປສະຫວັນຊັ້ນຟ້າໄດ້ບັດນີ້ ໄປຢູ່ບ່ອນມັນບໍ່ເຈັບບໍ່ປວດແລ້ວ ເຊົາແລ້ວເຈັບປວດ.
ຄັນມາໃນນີ້ບໍ່ມີພະຍາດ
<laughs> ພະຍາດຫາຍເລີຍເນາະ.
ບໍ່ມີພະຍາດ ຄັນມາໃນນີ້.
ແດດກະແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ່ວຍບໍລິການຫີບໂລງບ້ານນາປົງ.
ຜູ້ໃດຖາມເອົາເລກກໍບໍ່ຂາດເດີ. ຜູ້ໃດບໍ່ຖາມເອົາເລກກໍຂາດ ຖ້າວ່າຂາດກໍຄືຂາດເນາະ ເພາະວ່າຈະໄດ້ເລກໄດ້ຫຍັງ ໃຜຈະໄດ້ແລ້ວບໍ່ຂາດເດີ.
ຄົນລົງມາຫຼັ່ງໄຫຼລົງມາ ແດດຊິແລ້ວ.
ມັກຂອງຍາວຢູ່ ແຕ່ເອົາຂອງຍາວ
ອີຫຍັງມັກຂອງຍາວ?
ນີ້ຂອງຍາວ.
<laughs> ດຽວຊິຕອນວາງເພີງຊິເບິ່ງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ມີຂອງດີເດີ.
ຈູດພະແຕກຕັ້ມເນາະ ບໍ່ໄປ.
ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ ຜູ້ເຂົ້າຜູ້ອອກເດີ ເບິ່ງກັນເດີ.
ຢ້ານ
ຜູ້ໜຶ່ງເຂົ້າໄປພຸ້ນ ຜູ້ໜຶ່ງຈູດຢູ່ພີ້ ມັນຄາໄດ້ເວີຍ.
ມັນບໍ່ລຽນ ເຊືອກບໍ່ເຄັ່ງ <laughs> ບັ້ງໄຟບໍ່ແລ່ນ ບຸນບັ້ງໄຟບ້ານແດນສະຫວັນ.
ໂອ້ ຈັບໄວ້ ຍັງຄືຈັບໄວ້.
แล้วสิมีของดีหยังบัดนี้ <laughs> ใหม่ละ พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ ขอขอบใจ
ระบบหัวใจยังดีนะ